เมื่อไม่นานมานี้ภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่าได้ทำรายได้ทะลุ 1,000 ล้านบาทนี่แค่จากการฉายเพียงไม่กี่ประเทศในเอเชีย หลานม่าไม่เพียงแต่แสดงถึงศักยภาพของวงการภาพยนตร์ไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงผลักดันให้ภาพยนตร์ไทยพัฒนา และก้าวสู่ระดับสากลได้อย่างมั่นคงอีกด้วย ในขณะเดียวกันจากภาพยนตร์ไทยเรื่องหลานม่า ก็ทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซียจำนวนมาก ได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยตามรอยภาพยนตร์ชื่อดังเรื่องหลานม่า ชาวอินโดนีเซียท่านนี้บอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ยังได้รับความนิยมในประเทศอินโดนีเซียเป็นอย่างมาก เช่นกันนี่ก็ส่งผลให้ตลาดพลูในกรุงเทพ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่ชาวอินโดนีเซียต้องการเดินทางมาเยือน ตลาดพลูเป็นย่านที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ด้วยบรรยากาศแบบดั้งเดิมและอาหารอร่อยหลายชนิด นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมตลาดที่มีสินค้าหลากหลาย ที่มีทั้งอาหารสดของกินเล่นและสินค้าท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีร้านอาหารที่มีชื่อเสียงเช่นร้านบะหมี่เกี๊ยว และร้านขนมหวานที่เป็นเอกลักษณ์ นอกจากการเที่ยวชมตลาด นักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซียยังสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของพื้นที่นี้ผ่านการเยี่ยมชมวัดวาอาราม และสถานที่สำคัญอื่น ๆ ที่ตั้งอยู่ใกล้เคียง ทั้งนี้ที่ตลาดพลูยังมีการต้อนรับที่อบอุ่นจากชาวบ้านในพื้นที่ นี่จึงเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกประทับใจ และอยากกลับมาเยือนที่นี่อีกครั้ง การที่ตลาดพลูกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของคนอินโดนีเซีย นี่แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของภาพยนตร์หลานม่า ที่สามารถเชื่อมโยงวัฒนธรรมของสองประเทศให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น และยังเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ตลาดพลูให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีกด้วย ครับผมและหลังจากที่มีการเดินตามรอยภาพยนตร์ไทย เรื่องหลานม่าของชาวอินโดนีเซียได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ผมพูดไว้ไม่ผิดเลยครับลองไปฉายที่เมืองจีน ผมว่านักท่องเที่ยวจีนจะมาตามรอยหนังหลานม่าอีกจำนวนมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป ถ้าชุมชนอยากให้มีคนมาตามรอยหนังมากๆ ก็ขอค่ายหนังเอารูปจากซีนสวยๆของแต่ละ location ไปติดให้คนไปถ่ายรูปตามรอยหนัง ความคิดเห็นท่านต่อไป คนในตลาดพลูต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว เช่น สถานที่อาหารเครื่องดื่มของฝากและอื่นๆ ไหนๆสถานที่ต้องสะอาดสวยงามมีจุดเด่นรับรองปังแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไทยสู้ญี่ปุ่นเกาหลีไม่ได้ก็เรื่องขยะริมทางนี่แหละ ถ้าจัดการเรื่องนี้ได้จะน่าเดินและเที่ยวตามรอยหนังได้สวยงามมากกว่านี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป เมื่อนานมาแล้วเคยไปนั่งรถไฟเล่นจากตลาดพลู ระหว่างรอรถไฟอาแปะแถวนั้นเข้ามาแนะนำสถานที่น่าสนใจน่าเที่ยวว่ามีอะไรตรงไหน จริงๆ ไปไหนคนพื้นที่มักเข้ามาแนะนำที่เที่ยวอย่างภูมิใจ ขนาดซอกแซกเดินเล่นตามตรอกซอกซอย ก็ยังมีคนเข้ามาแนะนำสถานที่น่าสนใจ สงสัยเราจะเหมือนนักท่องเที่ยวมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันแค่หลับตาหวนนึกถึงวันวานของย่านตลาดพลูเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ฉันรู้สึกตัวเองแก่จังผมที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ไม่รู้ว่ามีฉากที่ถ่ายที่ตรอกโรงเจหรือเปล่ากลิ่นเก่าๆกลับมาเลย ปัจจุบันมียายคนหนึ่งขายถังแตกอยู่ใต้สะพานตลาดพลู คุณจะได้กินถังแตกร้อนๆแป้งนุ่มหอม แบบที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนชิ้นและ 15 บาทอาจช้าหน่อยพักหลังคนต่อแถวกันซื้อเยอะ ความคิดเห็นท่านต่อไป ยินดีต้อนรับชาวอินโดมาตามรอยหนังเรื่องอาม่าที่ตลาดพลู นอกจากจะให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ดั้งเดิมของชุมชนชาวจีนในประเทศไทยแล้ว คุณจะได้หลงใหลกับรสชาติอาหารในรูปแบบสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย แล้วถ้าคุณมีเวลามากพอการได้นั่งรถไฟไปเที่ยวที่ตลาดร่มหุบ หรือเดินทางไปถ่ายรูปสวยๆที่ตลาดน้ำอัมพวาก็ถือว่าเป็นการมาเมืองไทยที่คุ้มค่ามากเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป หนังบอกให้รู้ว่าอย่าลืมคนที่อยู่ใกล้ตัว ในขณะที่คุณรู้ว่ากำลังแสวงหาสิ่งใหม่ๆให้กับวัย จนผมลืมหันมามองคนที่คอยห่วงใยไม่ว่าคุณจะทุกข์หรือมีสุข ความคิดเห็นท่านต่อไป หนังเรื่องนี้คนเอเชียฝั่งบ้านเราจะเข้าถึงกันได้ง่าย การใช้ชีวิตสถานแวดล้อมความเป็นอยู่ จะคล้ายๆกันครับทำให้คนดูได้กลับมาทบทวนสิ่งที่เคยผ่านมาในชีวิตของตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันไปที่นั่นบางครั้งเพื่อเพลิดเพลินกับอาหารและเยี่ยมชมวัดบางแห่ง ความคิดเห็นท่านต่อไป เป็นปัจจุบันอดีตและอนาคตใหม่ท้องถิ่น ตลาดพลูจะเป็นที่ให้โลกจดจำในภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้ดีและที่นี่ยังได้สัมผัสวัฒนธรรมที่แสนอบอุ่นในครอบครัว ที่แสดงให้เห็นชัดจริงและคงหาซื้อไม่ได้ เพราะถูกมองข้ามไป ความคิดเห็นท่านต่อไป ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้สูงในต่างประเทศเพื่อนบ้านที่เข้าฉาย ต่างจากประเทศไทยฉันรู้สึกอับอายมากสะท้อนให้เห็นถึงสังคมของคนรุ่นใหม่ ความคิดเห็นท่านต่อไป หนังเรื่องหลานม่าทำให้ชีวิตคนที่ห่างเหินกันเพราะต้องดิ้นรน เพื่อปากเพื่อท้องลูกหลานทิ้งพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พอหนังเรื่องนี้สร้างมามันทำให้ครอบครัวอบอุ่นขึ้นคนทั่วโลกยอมรับเมืองไทยโด่งดังไปทั่วโลกตลาดพลู คนจะรู้จักขึ้นเยอะกว่าเดิม ความคิดเห็นท่านต่อไป ผู้ผลิตเจ้าของค่ายหนังได้เงินและอาจจะได้กล่อง แต่สำหรับคนไทยทั่วประเทศนั้นได้ความภาคภูมิ กับกระแสความนิยมของคนไทยรวมทั้งชาวต่างชาติที่ให้การตอบรับอย่างล้นหลามต่อหนังเรื่องนี้คำว่า thailand ดังกระหึ่มไปทั่วโลกอีกนาน ขอบคุณมากๆกับผู้สร้างและผู้ที่เกี่ยวของทุกท่านที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป หนังเรื่องนี้จะสร้างปรากฏการณ์ในระดับโลก และไทยจะมีจุดเช็คอินใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา อาจมีสักวันที่คนทั้งโลกอยากมาเยี่ยมเยือนเมืองไทยอย่างแท้จริง ความคิดเห็นท่านต่อไป ยินดีต้อนรับทุกประเทศทุกเชื้อชาติครับตลาดพลู คือสถานีรถไฟไปแม่กลองตลาดร่มหุบเที่ยว ให้สนุกทานอาหารอร่อยๆนะครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ตลาดพลูเป็นบ้านเก่าของผมเลยครับผมไม่ได้ไป40 กว่าปีแล้วครับ แต่อาหารที่อร่อยมากคือต้มยำหัวปลาเก๋าครับและอาหารหลายอย่างที่ตลาดพลูอร่อยมากครับ ผมกินมาเกือบทุกร้านเลยครับแต่บรรยายไม่หมดครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ตลาดพลูฉันเคยไปสมัยเป็นวัยรุ่นไปกินกุ้ยช่ายตลาดพลูดังมาก คนจะชอบกินมันจะเป็นสวรรค์เลย ต่างจากเขมรแค่โปสเตอร์หนังมีรูปสถานที่หนึ่งเขาตัดต้นไม้ทิ้งเลยแล้วใครจะไปเที่ยว ความคิดเห็นท่านต่อไป รัฐบาลควรทำอะไรบ้างนะประชาชนเอกชนเขาทำมาถึงขนาดนี้แล้ว คุณควรเอาไปต่อยอดคนในพื้นที่จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นดีกว่ามัวไปคิดจะแจกเงินหมื่นอย่างเดียว ความคิดเห็นท่านต่อไป ขอให้ดังและทำเงินในอาเซียนและจีนก็พอใจแล้วครับ ระดับโลกคงยากที่จะไปถึงเพราะเนื้อเรื่องเหมาะกับชาวอาเซียนและเหมาะกับชาวจีนมากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไป ชาวไทยเตรียมแหล่งท่องเที่ยวให้สะอาดต้องสดสะอาดอาหาร ที่สำคัญคนไทยต้องช่วยกันอย่าเอาเปรียบต่างชาติ อย่าทำให้ชาติและการท่องเที่ยวไทยเสียชื่อเสียง เพราะกว่าไทยจะมาได้ขนาดนี้คนไทยเป็นเจ้าบ้านที่ดีมีน้ำใจต้อนรับ บางคนมาแล้วมาอีกนับ10 ครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไป ดีแล้วครับผู้ผลิตภาพยนตร์ของไทยท่านอื่นจะได้ช่วยกันสร้างทำหนังไทย ให้ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติกับเขาบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อไป หนังไทยธรรมดาที่ดูแล้วไม่ธรรมดา เพราะหนังได้แสดงให้เห็นถึงแก่นแท้ของชีวิต ที่ไม่ใช่วัตถุนิยมแต่มันคือความรู้สึกผูกพันสายสัมพันธ์ที่สวยงาม กับการให้เวลาที่มีต่อคนในครอบครัว ความคิดเห็นท่านต่อไป ต่อไปวงการภาพยนตร์ไทยเราที่เน้นด้านซอฟต์พาวเวอร์ จะมีค่ายอื่นๆจัดทำหนังส่งออกต่างประเทศเพิ่มขึ้นมาอีก โดยค่ายจาก GDH เป็นแกนนำหลักทาง Workpoint นี่ก็เคยสร้างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักได้อย่างยิ่งใหญ่ ค่ายไทยบ้านเดอะซีรีส์เรื่องสัปเหร่อและจะมีค่ายอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกหรือไม่ต้องคอยจับตามอง เพราะทางไทยจับกระแสจิตใจคนทั่วโลกในด้านความรักความสงสาร ความอ่อนไหวความอ่อนหวานซึ่งกินใจน้ำตาไหล จากโฆษณาไทยสู่หนังไทยฟอร์มยิ่งใหญ่เน้นละเอียดอ่อนเรื่องนี้มีอีกแน่นอนจับตาดูไว้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ในประเทศไทยเรากระแสดีแต่ยังไม่ว่าดี เพราะเคยมีการพูดถึงทำไมต้องกตัญญูทำไมจะต้องกลับไปเลี้ยงดูคนแก่ ในเมื่อต่างคนต่างโตมาต้องใช้ชีวิต แต่หนังเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีว่ามันไม่ใช่แค่ความกตัญญูมันไม่ใช่บุญคุณ แต่มันคือการให้ความรักของคนในครอบครัว นี่คือความผูกพันของทุกคนจงใส่ใจดูแลกันเพราะวันหนึ่งอาจไม่ได้เจอกันไปตลอดกาล ความคิดเห็นท่านต่อไป วัฒนธรรมจีนอยู่ในหลากหลายวัฒนธรรมทั่วเอเชียมาหลายพันปีแล้ว ไม่แปลกใจเลยที่ทั่วโลกจะชื่นชอบหนังเรื่องนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ